ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะจะพาทำท่า happy baby นะคะ ช่วยเรื่องหลังแล้วก็ หน้าขาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ กดเท้าลงมานะคะ ให้มีความรู้สึกว่าเข่าได้กดลงมาที่เสื่อนะคะ เบียดให้หลังล่างลงที่เสื่อนะคะ เอามือจับ เท้าด้านในนะคะ ให้ใช้มือกด กดลงที่พื้น เท้าดันขึ้นหาเพดานนะคะ ค้างไว้สักครู่ค่ะ แล้วก็เอียงซ้าย เอียงขวา เป็นการบริหารหลัง และ สะโพก เป็นท่าง่ายๆที่ไว้แก้แก้สำหรับท่า เอ่อที่เรา ทำดัดหลังนะคะ ประกบเท้านะคะ เอามือ เอามือดัน หัวเข่าลงค่ะ ปรับท่านอนสักครู่นะคะ ให้รู้สึกว่าสบายทั้งไหล่ทั้งคอนะคะ เป็นงานสโลว์ดาวน์นะคะ หลังจากเราทำ happy baby แล้วนะคะ หายใจเข้าให้รู้สึกว่าหน้าอกขยายนะคะ ค่อยๆ เก็บเข่าชิดกันค่ะ แล้วตะแคงตัว ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่า Happy Baby ในวันนี้นะคะ ไปลองฝึกกันดูนะคะ ช่วยบริหารหลังล่างแล้วก็หน้าขาได้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ